สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้วันที่ สี่ ตุลาคม หกเจ็ด นะครับ เรื่อง เทคนิค การพัฒนาสติ ก็ถึงตอนที่สิบแล้วนะครับ สติ ก็หมายถึงสัตว์ ที่ติดแล้วคล้องแล้ว ในขันธ์ห้า โดยมีตัณหาเป็นเครื่องผูก มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น ก็คือการพัฒนา สัตว์ ที่เป็นผู้ไม่ตาย เป็นพลังงาน ที่อยู่นอกสังสารวัฏ นอกสังสารวัฏก็คือ พลังงานและสสารมืด สังสารวัฏก็คือพลังงาน และสสารสว่าง ในสังสารวัฏ เป็นพลังงานและสสารสว่าง ก็ยืนยัน ตามพระสูตร ในเรื่องความหมายของคำว่าวิญญาณและดวงจิต พระสูตรก็กล่าวไว้ดังนี้นะครับ มโนเปรียบเหมือนแสง สาดส่องมาทางทิศตะวันออก ผ่านหน้าต่าง แล้วไปกระทบ ฝาเรือน หรือฉาก แสงที่ปรากฏ เรียกว่า วิญญาณ แสงปรากฏเป็นดวง ต่อไป เรียกว่าดวงจิต และชาติ ส่วนฉาก หรือฝาเรือน นั่นคือภพหรือผืนนา ในที่นี้ ก็คือภพโลก ชาติมนุษย์ ถ้าฝาเรือน หรือฉากไม่มี แสงจะปรากฏ ที่ดิน ถ้าดินไม่มี แสงจะปรากฏ ที่น้ำ ถ้าน้ำไม่มี แสงจะไม่ปรากฏพระเจ้าข้า อันนี้คือคำตอบ ของสาวกที่ตอบพุทธองค์ และพุทธองค์ก็ไม่ได้คัดค้านนะครับ อันนี้ก็เป็นคำยืนยันและรองรับจากพุทธองค์ว่า ในสังสารวัฏผืนนาเลว ซึ่งประกอบด้วยชั้นต่ำสุดก็คือทุกขติวิบากนรก นั่นก็ได้แก่สัตว์นรก สูงขึ้นมา